ทนทนดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าบียังไม่รู้จักวิธีการตั้งกล้องเนาะ เห็นไหมทุกคน ไข่สวย อะไรลูก อะไรครับพี่แอฟ หืม อะไร จับแขนใครลูก
เอ้าทำแกะกัดน้องเนี่ย
อ่า อุ้ย หวีผมเสร็จยัง ไข่ดาว ไข่ดาวน้องแอฟจะไม่สุกนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบใช้ข้าวเหนียวจิ้ม แต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นแม่เนาะ เราจะให้เขากินแบบ ไม่สุกมากไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องแบบว่าถมไปนิดนึงจ้ะ มันไม่มั่นใจอ่ะ กลัวไม่สุก รู้ว่าไข่ดาวมันกินแบบ เฮ้ย บางคนกินชอบกินแบบไข่ดาวไม่สุกอย่างเงี้ยนะคะ แต่น้องแอปอ่ะเขามีปัญหาเรื่องท้องไส้เนาะ ก็เลยต้องแบบ ละเอียดหน่อย นะคะ พาลิเน่ เรียบร้อยแล้วลูก
ใช่ค่ะจะได้ไหม
มากินนี่มา กินนี่ดีกว่า
ค่ะ
กินบนโต๊ะแม่ดีกว่าเนาะ
ใช่อยู่แม่คะขอ
แม่เอาข้าวเหนียวมาให้ โอเคไหมคะ
ยัง
เอาเอาซอสไหมลูกเอาซอสหรือเอาน้ำปลาดิ
อันนั้นบาป
เอาเอาไปทำไมน่ะ
หนูจะไว้แม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวแม่จะไปเอาน้องกินนมเนาะหนูกินข้าวโอเคไหมคะ โอเคนะมา
แม่กินไข่เจียวไหมคะ
ค่ะ
ว่าชี
อือฮึ
อ่ะ
อือฮึอือฮึ ไม่เห็นพี่ยับเลย พี่ยับนั่งลงสิ sit down นั่งลงเออเห็นอยู่เว้ยนึกว่าไม่เห็นพี่ยับ หมาน้อย
แม่เอานี่จุก
จุกหลอกน้องเอาเอาเค็มหรือเอาน้ำปลานะ
น้ำปลา
ได้เลย
อุ้ยนี่อะไรคะ
น้ำปลา
ไม่ใช่นี่อะไร
กินหมดเยอะไหม
เอาอะไรสิ
เอาข้าวสักเท่านี้พอไหม
ค่ะเอานี่ลูก
กินเยอะๆนะเราผอมหมดแล้วเห็นไหมเป็ดมันมีแต่กระดูกอะน้องแอปก็กระดูกโผล่แล้วนะ
ค่ะ
แม่ไปเอาเค็มมาให้ เอาน้ำปลานี่หว่า
ไม่ใช่เขียวน้ำปลา แม่ น้ำปลาถูกข้างนอกมีอยู่นะ
โอเค เอาถ้วย
อืม แอบ ตุ๊กตาเหรอคะ
รีบกินรีบเสร็จ โอเคไหมคะ ไหนหวีไปไหนอ่ะ
อืม
หวีผมไปไหน
อืม
อยู่ไหน ในห้อง
อืม
หาไม่เจอเลยพี่แอฟเอาไว้ตรงไหนนี่ บอกมา
อีหยังอีก
หวี เอาไปไว้ตรงไหนอีกที่เหลืออันเดียวแล้วนะไม่เห็นแล้วนะ
ผิวดูกระจ่างใสในหนึ่งสองสามโลชั่นมิสทีน
ไปกินข้าว
แนบสนิทด้วยขวดปลายแหลมโลแลนเนเจอร์โค้ด
โอ้ย อันนั้นอืด
โอ้
ตดดิ
คือคักคือแน่แท้เนาะ
น้องแอฟรีบกินลูก
หือ
เดี๋ยวแม่จะส่งให้ครูเอดูด้วยว่าแอฟแบบกินข้าวเป็นยังไงบ้าง ตั้งใจกินไหม โอเคไหม
โต๊ดคักโต๊ดแน่ บูด
ปูโด
เฮ้อ
น้องออฟตด บ้านในทายได้มั้ย เดี๋ยวสิท่ามาหาหิงให้แก้ท้อง อืด วันนี้เรียนพละกับครูเนย ครูเนยสอนสนุกไหมลูก
หนู
สนุกอยู่เนาะ ดูสิ
ไอ้
ร้อยอะไร
เมื่อเมื่อหนูยิ้มอยู่เย็นนะมันกระเบิดเลย
กินเยอะๆตั้งใจกิน
แม่หา
อะไรลูก
ใช่ว่าใช่ว่าคุณ คุณ
เสร็จแล้วสวยมาก
ไม่ได้ ค่ะพี่บอกแล้ว พี่บอกแล้วว่าห้ามปีปัวค่ะว่าวันไหน
พี่ไหน
อ้าวพี่ยิ้มยิ้มเหรอคะ
เอาพี่ยิ้มเย้มก็ช่างเขาแล้วเราก็ทำตามระเบียบสิเราก็ต้องติดโบขาวในเมื่อโรงเรียนให้ติดโบขาวเราก็ต้องติดโบขาวสิลูก โรงเรียนให้ติดโบขาวจะติดสีแดงไปได้ยังไงหรอ มันก็ผิดระเบียบเขา ระเบียบเขามีไว้ให้ฝึกฝนเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆก็จะเป็นวินัยกับตัวเอง
ค่ะ เขาดูของได้ไหม
อืมสวยนะสวยไหมก้มดูสิ โอ้สวยอ่ะ
นี่จะอันนี้เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงอะไรบ้าแบบ
ออโรร่าเหรอ ออโรร่า อ่ะกิน อย่าเล่นลูก ข้าวจะแห้งหมดแล้ว อือหือ ไหนไหนเอามือยกยกมือขึ้นชุ อืม กี่คำเนี่ยโอ้ กินหมดนี่ก็เก่งมากเลยนะ ไม่เอาน้องกินนม โอ้ยขอโทษค่ะ จาไม่ได้ปิดปาก
ฮะ
มือถือข้าวอยู่ อ่ะเร็วๆลูกเร็วๆทำไมทีวีตาทำไม มีอะไรกลมๆอยู่ในตานะ
นี่ค่ะ
กินข้าวลูก อ่ะเร็วๆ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 เร็ว
อ้าวทำไมคมเลนอ่ะ
อืมอันนี้กลมเล็กใส่ตัวไหนดีตัวนี้เนาะ ไป แม่เอาน้องกินนมก่อน เอ้ย กินนมไหมลูก
ไม่ครับ
มัมมัมไหมเดี๋ยวแม่จะไปส่งพี่แอฟนะ
ไม่ครับ
อืม
อยู่กับยาห้ามกี้ด้วยนะแม่ปอด้วยอีกด้วย
อยู่กับยายห้ามคิดดื้อนะพี่แอฟบอก พี่แอฟบอกว่าอยู่กับยายห้ามคิดดื้อนะ
บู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  แม่
แอฟรีบกินลูก
ค่ะ
คืนแล้วก็เอาคำต่อไปใส่ปากเลย เร็วๆนะ
ค่ะ
นี่เข็มยาวถึงเลขสิบน่ะกินให้เสร็จโอเคไหม โอเคไหมคะ นาฬิกานาฬิกา มีไว้ดูเวลา จับปูดำขยำปูนา จับปูมาครอบปูทะเลสนุกจริงเออร้องเพลงให้ฟังแล้วมายิ้มทำไมล่ะ
อืม
ดูดนมไปสิ จับปูดำนะขยำปูนา จับปูมาทอดปูทะเล สนุกจริงเอ่ยก็เลยนอนเป ถ้าโอละหีละเลไปให้หลับไป เอ๊ะ ตื่นยังหมดยังพี่แอฟหมดยัง
ก็เหลือเยอะอยู่นะคะ
เหลือเยอะอยู่เหรอคะรีบกินให้หมดนะคะ
ค่ะ
ถ้าเค็มหมดยังไงก็บอกแม่เด้อ แม่ต้องเอาผักอุ่นมาเลยค่ะ เอออ่ะอ่ะยิ้มบอกว่าเอาแม่เอาไป
นอนนี่ละนอนอย่างนี้ละนั่งเออ นั่ง
ไปปั๊มนมออกก่อน
นั่ง เด่นนี่แหละใช่ไหม
หมดยังโอ้โห กินไปได้เยอะแล้วเว้ย กินไปได้เยอะแล้วเว้ยกินไปได้เยอะกี่คำ กินไปได้เยอะกี่คำ
หนึ่งสอง สามสี่
ไม่เอาครับนอนเล่นเหมือนเมื่อกี้นี่
สี่คำโอ้เก่งเก่งเก่งกินต่อลูกกินต่อ
นอนคุยกัน
เหลือห้าคำอยู่นะคะ
นอนคุยกันดีกว่านะ
กดแล้วกดได้คือเข้าแล้วหนึ่งสองสามสี่
เอาเร็ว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 เข็มยาวถึงเลขแปดแล้วนะ
พยานนะคะ
ถึงเลขแปดแล้วนะถึงเลขสิบต้องเสร็จนะเพราะต้องแต่งตัวอีก
โอ้จะเป็นยันค่ะ อืม เออ
ตัวนี้
โอ้ยคุยน้ำปอแม่
ปั๊มนมครับ ปั๊มนมมาให้กินครับ
เอาบอก อืม อืม
พี่แอฟเหลือกี่คำ
อืม
พี่ทำแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าค่ะ
โอ
ข้าว้กี่
เก่งมากเลย
จะดันทำไมล่ะลูก
หนึ่ง ไอ
อืม อ่ะหนูจะรันทำไมล่ะครับผม อืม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  อืม อืม อืมอ่ะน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 ่ะ เอออืม อืม อืม
เสร็จยังลูก
อืม
เหลือกี่คำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าค่ะ
อ้าวยังเหลือเก้าเหมือนเดิมอยู่ คืนแล้วก็กินต่อเลยเหลือเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โหหัวสัก โอ้จอมปลวกเองคือหัวอุ้มหูก้นแท้
โอ้ย
มันจะหยาด มันของเปล่าคนเดียวที่ตกใจเลย
ว่าน่ากลัว
จอมปลวกไอ้ไข่
แม่คะขอแท้ได้ไหม
เทอะไร รีบกินเลยค่ะ เลขแปดแล้วนะจะไปเลขเก้าแล้วน่ะ
แม่คะเสร็จแล้วอันนั้นมาค่ะ
รีบกินรีบกินก็เทใส่ไข่เมื่อกี้แล้วไง จะมากินเค็มแท้ ไม่เอาแล้ว
เบื่อด้วย
ฮะ
เบื่อ
แล้วต่อไปกินซีอิ๊วขาว มันเวลาเท่าไหร่เจ็ดโมงครึ่ง
แต่ข้อเท็จจริงแล้วจะเป็นยังไงตอนนี้หลายคนอยากรู้เดี๋ยววันนี้เราส่งทีมข่าวในทีวี ลองไปหาคำตอบมาหน่อยอะข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวมารายงานให้ทราบกันค่ะ เออแต่แสงเงานี่มันได้ เหมือนมากนะ
ครูเอได้เห็นแล้วล่ะว่าน้องแอลกินช้า
อ้าเอ๋ ดึงทำไมเพื่อนั่น
ต่อไปมีอะไรแม่ก็ถ่ายวิดีโอส่งครูเอลูก
หืม หืม น้ำเหม็น น้ำเหม็นอยู่อ่ะ <laughs> ไปเยี่ยวก่อนนะไปเยี่ยวก่อนนะ นั่งดีๆถ้าจะนั่งอ่ะนั่งดีๆเดี๋ยวยุกยิกยุกยิกยุกยิก เออนั่งดูดีๆ
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย เฮ้ย
โอ้ นั่งกินดีๆลูกกินดีๆ โอ้โทรศัพท์ พอละ